จะขยับขยื่นอะไรก็ดูน่าเอ็นดูน่ารักไปหมดแล้วก็สำคัญครับทุกคนครับเคลียร์มือให้ว่างและปรบมือกับน้องชายผมครับนี่คือ TomIsara
สวัสดีครับ สวัสดีไอ้หนูและสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ ผมเป็น นักร้องเยาวชนครับผม
ครับผม สายกำลังน่ารักโอเคโอเค
ได้ก็วันนี้นะฮะแปะมากับพี่ว่านหน่อยขอแจมหน่อยด้วยแล้วกัน
ได้เสมอ
แต่พี่ไม่ต้องลงไปไหนเนาะ
อยู่นี่แหละอยู่ด้วย
โอเคอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละผมอยู่ด้วยนะพี่นะโอเคครับผม
ที่แคบใจกว้างเลย
สนุกตอนชวนลำบากตอนเล่นนี่แหละ อ่ะมาลอง เพลงนี้มอบให้กับคนที่กำลังแอบรักใครบางคนอยู่แล้วกันนะฮะ ใครบางคนที่คิดว่าการที่จะได้เป็นแฟนกันมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ เพลงนี้เป็นเพลงของผมเองนะฮะใครร้องไม่ได้นั่งเฉยๆเลยฮะ
เธอคือใคร ต้องระวังระวังหัวใจไม่ให้กับใคร ไม่พบเธอ เธอคือใคร เธอไม่กล้ามากุมหัวใจฉันได้ยังไง โอ้ เธอ ได้ไหมให้เราอยู่ด้วยกันอยากบอกรักเบาๆในทุกวันแต่จินตนาการได้เท่านั้น แค่นั้น คิดไปข้างเดียวว่าสองเรายังไม่ได้สอง รักกันที่เรา มากมาย โอ้ รักในตัวเองอยู่ข้างเดียว อยู่ในหัวใจแล้วต้องทำไงจะได้รักกัน เพียงเธอคุยแล้วก็ทักทายใจละลายลงไปก่อนก่อนจะบ้าตายมันเพ้อไป เกินในใจไปเลยทุกที พยายามจะไม่เกินไป แต่มองตาเธอแล้วก็คงก็แพ้ ทุกทีเธอนั้นมีแรงดึงดูดใจฉันไป ฝันว่าเราอยู่ด้วยกันอยากบอกรักเบาๆในทุกวันแต่จินตนาการได้แค่นั้น แค่นั้น คิดไปข้างเดียวว่าสองเรายังไม่ได้สอง รักกันที่เรา มองไป โอ้ รักในตัวเองอยู่ข้างเดียว อยู่ในหัวใจแล้วต้อง ทำไงเธอได้รักกัน แม้ฉันจินตนาการแค่ได้จินตนาการกับเธอคนนี้ Oh baby แม้แต่จินตนาการแค่ได้จินตนาการกับเธอคนนี้ ก็ยังดีกว่าไม่ได้รักกันเพียงใจแค่เดียวแค่สองเราโลกเรามันสวย รักกันสวยงามต้องรอไหม โอ้ รักเองเออเองคิดหาเองอยู่ในหัวใจแล้วต้องทำไงเธอได้รักกัน I wish you were right here with me. My heart belongs to you. Oh baby, I wish you were right here with me. My heart belongs to you.
ขอบคุณมากครับพี่เล็กนะฮะขอบคุณมากฮะจริงๆแอบเซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าทุกคนจะร้องกันได้ด้วย ขอบคุณ ที่เป่าแซกให้นะจริงๆคือ original ผมไม่มี อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเอาออกนะอ๋อโอเคตีนี่เป่าดีเป่าดีไปอยู่กับผมไหมพี่ว่านให้เท่าไหร่พี่ว่านให้เท่าไหร่ โอ้ถึงกับพูดออกไมค์ไม่ได้เลยเหรอ
พูดไม่ได้สมกรมาตรวจ
มันหมดยุคที่กดขี่ข่มเหงแล้วนะพี่ต้องแบบว่า ฮะ
ได้แหละได้แหละได้
อ๋อเหรอ เล่นดีเล่นดีโอ้นี่คนนี้ก็เล่นดีนะนี่ก็เล่นดีเฮ้ย
โบยูเทิร์นโบยูเทิร์น
นี่เล่นดีเล่นดี เล่นดีหมดเลยเล่นดีหมดเลยสนุกเลย ก็เอาจริงก็นอนบ้านเพื่อนนะฮะ หยุดไปแล้วมันจบที่ซีซั่นที่3ใช่ไหมก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ก็ วันนี้ได้มาเจอได้มาร้องเพลงก็สนุกดี